สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย พ้อกันอีกเหมือนเดิม ช่องจ่าดอน อัปเดตสถานการณ์ มื้อนี้เฮ็ดก่อ แล้วก็เฮ็ดทับหลังประตูครับ ประตูข้าง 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 ประตูหนีภัยว่าไง นี่ อัปเดต อัปเดตบ้านจ่าดอน ตามสถานการณ์ บ่ไปบ่มาเลย งานบ่เดิน นี่ ทับหลังครับผม ทับหลังประตู ทับหลังแบบบ้านๆ สไตล์จ่าดอน ได้ผู้เฒ่ามาซอยผูกเหล็กนี่ เทคาน เทคาน ผู้เฒ่าเฮ็ด ผู้เฒ่า ผลงานผู้เฒ่าดอกนี่ นี่ คานหลัง คานหลัง นี่ ใส่แรงงานผู้เฒ่า สั่งอิฐมาอีก 300 อีก 300 ก้อน นี่ มื้อนี้เททับหลังประตูข้าง ประตูหลังอีก ประตูหลัง ประตูหลังบ้าน ทับหลัง ก่อหมดแล้ว ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ มีเวลาก็เฮ็ด บ่มีเวลาก็นอน นี่ ทับหลังครับ ขึ้นแบบพ้นไปแล้ว โอ้ เหล็กก็สั่งมาใหม่ ยิงซะเลย แล้วก็แกะแบบ ใส่ได้อยู่แล้ว ทับหลัง นี่นะครับ นี่ด้านล่างประตู เอ้ย หน้าต่าง อันนี้ทับหลังบนประตู ประตูสลินเดอร์ นี่ใส่ประตูสลินเดอร์ สวิงไม่เอา เอาสลินเดอร์ นี่ประตูใหญ่ กระจกสี่บาน แต่ด้านหน้า หน้าต่างอันหนึ่ง กระจกสี่บาน นี่ประตูเหมือนเซเว่นครับ นึกภาพไม่ออกดูเซเว่นครับ นี่ทับหลัง ประตูสลินเดอร์ ลูกล้อรางอยู่ด้านบน โอเคนะครับ วันนี้นะ ขอบคุณที่ติดตาม แฟนคลับยังเหนียวแน่น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขอขอบคุณด้วยจากใจจ่าดอน อาจจะไม่มีสาระสำหรับบางคน ดูเพื่อความเพลิดเพลิน อย่าคิดมาก อย่าเยอะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ